กับสวัสดี สวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel และกะอาจประสบโชคพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง มื้อนี้กะ ใกล้มื้อใกล้เว้นเลยเด้อพี่น้อง FC ใกล้วันแล้ว ใกล้วัน หวยออก จะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันพี่น้อง FC ทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะ หลายคนหลายคนว่า แอด แนวทางเลขซองเป็นจังไดสติพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางโอ้แล้วอากาศเริ่มเย็นเลยเด้อพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว ส่งสิลงเม็ดซ้ำเด้นี่ฝนนี่ คือจังไปปล่อยลงมาสันเด้พี่น้อง FC วันนี้ ไม่อย่างไรแอดเองสามารถตัด ไอ้ รูปแบบแนวทาง หวยซอง50,000เบิง ว่า ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวใดแน่ ก่อนอื่นพี่น้อง FC ทุกท่าน หลังจากที่ปล่อยหวยซองไป ฝันบ่ ฝันพี่น้อง FC ฝันเด้ เพราะว่า ลังขวลังคนว่าอันหวยซองไปหลายมือแล้วแอดเจ้าได้ฝันเกี่ยวกับเลขซองบ่ ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้บ่ ฝันเกี่ยวพี่น้อง <coughs> มั่นใจบ่งวดนี้ล่ะมั่นใจที่สุดเลยพี่น้อง FC มั่นใจกว่าทุกงวดที่ผ่านมา <coughs> ก็คือแนวทางเลขซองที่ให้ไปก็คือ682 682เด้อพี่น้องเด้อ682แต่ว่าบัดนี้ <coughs> แอดเองน่ะฝันเกี่ยว ในลักษณะนั้นนี่พี่น้อง FC ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขว่าเขาตัดได้ตัวใดเพราะว่าระหว่าง682ตัดออกมาแล้วมันสิได้จักคู่แน่ ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวใดแน่จังซี่นะพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางก็คือเลขซองก็คือ682วันนี้ เขาสิตัดไปจังไหนแอดเองนั่นได้บอกตั้งแต่ต้นว่า <coughs> มือไทยมือลงคลิปหวยซองไปนะว่า ลังขูดลังคนเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง ลังขูดลังคนเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าสิซื้อไปลักษณะแนวใดแอดถามมันมาลักษณะแนวนี้ แอดเองก็ได้บอกอยู่ว่า ทั้งท้ายมันน่ะ 82อ่ะ ให้พี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงเอา เพราะว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา306มันออก61มันสินะก็มีคนถือมันสินะเขาเจ้าเลยถามหาอีกนะ บัดนี้ก็เลยสิมา ย้ำว่าพี่น้อง ให้ขยับตัวท้ายขึ้นลงเอา เด้อขยับตัวท้ายขึ้นลงเอาก็สิซื้อ81 82 83ตัวตัว พี่น้อง FC แต่ว่าบัดนี้ ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวไหน เดี๋ยวเขาสิแอดเองสิไปลองตัดเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง FC แต่ว่าสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังซะก่อน แอดเองน่ะฝันจังซี่พี่น้อง FC ทุกท่าน ตั้งแต่หลังหวยออกเนาะ ตั้งแต่หลังปล่อยเลขซองไป แอดนั่นฝันเกี่ยวกับอีปู อีปูพาไปเบิ่งกันสิพี่น้องพระบิณฑบาต รอบแรกเด้ ไปพาไปเบิ่งแบบพระ ผู้เฒ่าใส่บาตร ดำดำมานี่ดำแล้วอะด้วยความฝันนะ ไปเบิ่งผู้เฒ่าสองเฒ่าหนูใส่บาตรด้วยสันดอก พระน่ะมาเป็นแถวเป็นแถวพี่น้อง FC พระน่ะมาเป็นแถวเลย แต่ว่าใส่แค่สองลูก พระน่ะมาเป็นแถว แต่ว่าใส่แค่สองลูก ในความฝันเนี่ย มันจะ เป็นจังไดสันเดชพี่น้อง FC ทุกท่าน แอดเองเนี่ยตีความฝันมาว่า82หนีบ่รอดวันนี้พี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าตัดออกมาแล้วมันสิได้ตัวใดแน่น่ะนะ ฝันเกี่ยวอยู่ฝันเกี่ยวก็เลข82นี่ ว่ามันคักแล้วล่ะงวดนี้พี่น้อง FC ว่ามันแม่นแล้วล่ะ ฝันเห็นอีปูบอกว่าอีปูน่ะพาไปคล้ายๆว่า พาไปตักบาตรยามเช้าไงพี่น้อง คล้ายๆว่าพาไปตักบาตรยามเช้าแต่ว่าเราพาไปเบิ่งผู้เฒ่าสองคนใส่บาตร ใส่บาตรพระมาหลายๆแค่ใส่แค่สององค์ จังซี่นะพี่น้อง แอดเองเรียกว่า82นี่อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวอื่นตัดออกมามันสิได้ตัวใด พี่อาจสิลองพาแฟนคลับแฟนช่องไปตัดเบิ่งเนาะ ว่ารูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใด ไปเบิ่งตัวแนวทางครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567รูปแบบแนวทางได้มาลักษณะแนวนี้พี่น้อง แอดเองเนี่ยมั่นใจตัวไทยมั่นใจตัวนี้แหละมั่นใจแห้ง แต่ว่าบัดนี้เขาจะตัดไปจังไดนะพี่น้อง FC มันจะได้ออกมาตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวไอ้สิลองตัดให้เบิ่งพี่น้อง FC เนาะ ว่ามันได้ตัวไหนเนี่ย นี่พี่น้อง FC มันจะได้มาลักษณะนั้นนี่พี่น้อง FC มันจะได้68 62แล้วก็มา82นี่แต่มันจะตัดได้ซ้ำนี่พี่น้อง FC แม่นบ่ ตัดออกมาลักษณะนี้นี่แม่นบ่ มันก็จะได้62 68จังซี่นะพี่น้อง แล้วก็82 682 แม่นพี่น้อง FC ระวังนะพี่น้อง FC ระวัง6กับ9นำแน่ บัดนี้ <coughs> เอสเองเนี่ยเสียพี่น้อง FC จะไปจังซี่บัดนี้ตัวเนี้ย มันจะ81 83จังซี่นะพี่น้อง FC นี่ มันจะเป็นลักษณะนั่นนี่พี่น้อง FC ที่แอดวิเคราะห์ออกมาแล้วได้นี่ รูปแบบแนวทางก็คือเลขช่องก็จะได้ออกมาลักษณะนั่นนี่ล่ะตัดออกมาก็ได้มันจะเป็น68 82 62แล้วก็พี่น้อง FC ทุกท่านให้มาซื้อตัวท้ายนี่ ก็คือซื้อขึ้นลงเอา81 82 83จังซี่นะพี่น้อง FC ลังกูลังคนเพิ่นว่าจะสิไปแนวใดแอดไปลักษณะนี้นี่แหละครับพี่น้องจะสิได้เงินตัวนี้ถ้าผู้ใดบ่ซื้อลักษณะนี้งวดนี้บ่ได้เงินได้อพี่น้องเด้ สันดอกมั่นใจครับพี่น้อง FC งวดนี้เพราะว่าฝันเกี่ยวกันเกี่ยวกับ ฝันเกี่ยวนะ ก็ฝากไว้ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000 682ระวังน้ำแน่พี่น้อง ระวังหม่องไหนจี ผู้ใดซื้อ68นี่ ให้กลับเป็น98ไปน้ำแน่นะ แต่ว่าแอดบ่เขียนลงดอกแอดบ่เขียนลงมันจะเป็นหลายโตนะพี่น้อง FC ทุกท่าน มันก็จะเป็นแค่นี้แหละรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000แบบนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็น68 82 62แล้วผู้ใดซื้อ9 68ก็กลับหัวเป็น98ไปน้ำแน่จังซี่นะพี่น้องมันจะได้แค่3คู่ มันจะได้เป็น3คู่ตัดแอดตัดนั่นมันได้มา3คู่นะพี่น้อง FC ฝากไว้ไปพิจารณาเบิ่ง รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ล่มคือล่มแต่พี่น้องมันนี่ล่ม อ่ะพี่น้อง FC ห้าโชคห้าหมานใส่ก่อนปีใหม่สันดอกว่าพี่น้อง FC เนาะนี่รูปแบบแนวทาง ครับพี่น้อง FC ฝากไว้ไปพิจารณา หาโชคหาหมานสันตัว พอเดี๋ยวเที่ยวปีใหม่ตัวพี่น้อง FC ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆ จากทั้งช่อง เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่คือรูปแบบแนวทางแอดตัดออกมาแล้วแอด วิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ